เข้าไม่ได้ เนี่ยก็เข้าไม่ได้ reconnection fail try to loading page เนี่ยเขาบอกว่าให้ลองกดใหม่เพื่อที่จะ loading
หยุดเข้าระบบเยียวยาหากท่านไม่ใช่เจ้าหน้าที่คีย์ระบบอย่าเพิ่งเช็ค รู้ว่าแคบ ภาษาถิ่นใช่ไหม
รีบ
รู้ว่ารีบ
รีบ
รู้ว่ารีบแต่
แคบแคบ
เอาแคบเหรอคะก็เห็นเขาเขียนขอไข่
แต่พอเวลาพูดเป็นแหล่งใต้หน่อยจะ
แคบ
แครู้ว่าแคบแคบอะไรเงี้ยพี่
มันก็ต้องคอควายสิถ้างั้น
<laughs> ไม่เป็นไรเอาเป็นว่า
เอาเป็นว่าภาษาถิ่นขออภัยถ้ามินอ่านสำเนียงไม่ถูก
รีบรู้ว่ารีบ
รู้ว่ารีบแต่เจ้าหน้าที่คีย์ระบบไม่ได้เลยค่ะคนเข้ามาในระบบมากจนระบบล่มช่วยด้วยช่วยกันหน่อย
อืม
ในกองจันทร์สว่างนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสิงหนครก็โชว์หลักฐานเครื่องคอมพิวเตอร์ของเจ้าหน้าที่ที่กำลังกรอกข้อมูลในระบบแล้วทำไม่ได้เพราะระบบขัดข้องดีดกลับไปกลับมาสร้างคำร้องก็ไม่ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องก็ทำไม่ได้เป็นปัญหาที่ท้องถิ่นเจอเลยไม่รู้ว่าเบื้องบนที่สั่งลงมารู้ไหม
ชาวบ้านถามว่าทำไมเทศบาลเมืองสิงหนคร ชื่อของเขายังไม่เข้าระบบนะครับทำอะไรช้าไปหรือเปล่าเดี๋ยวผมมาให้ดูของจริงเลย มีปัญหาอะไรบ้างพี่ เข้าไม่ได้ เนี่ยก็เข้าไม่ได้ reconnection fail try to loading page if เนี่ยเขาบอกว่าให้ลองกดใหม่เพื่อที่จะ loading แล้วมาข้างนี้มาเดี๋ยวถามเจ้าหน้าที่ข้างนี้เอานี้น้อง ตรงนี้เป็นไงบ้าง
มันจะดีดกลับไปกลับมาค่ะ
ตัวระบบเนี่ยครับจะดีดกลับไปกลับมา สร้างคำร้องไม่ได้เนี่ยมันจะขึ้นแบบเนี้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวให้เขากดให้ดู ดีดไปกลับมาดีดไปกลับมาเนี่ยครับ เป็นปัญหาที่ท้องถิ่นเจออยู่นะครับ หลายคนข้างบนที่สั่งการมาเนี่ยครับ ไม่แน่รู้หรือเปล่าว่าผู้ปฏิบัติงานเหมือนพวกผมเนี่ยครับที่เป็นท้องถิ่นเนี่ยทำตัวระบบที่ท่านให้เรากรอกเนี่ยมันมีปัญหานะครับท่าน
นี่ค่ะก็ไม่ได้มาแบบปากเปล่านะ
ครับ
มีหลักฐานโชว์ให้เห็นข้างหลังเลยว่าขี่ไปเถอะขี่ไปก็ดีดขี่ไปก็โอ้โหดำเนินการไม่ได้เลยยืนยันเลยว่า ขอส่งเอกสารเหมือนเดิมได้ไหม
อ๋อเพราะว่าเว็บมันล่ม
มันล่ม
คือคนต้องการลงออนไลน์เยอะ
ใช่แต่ว่าขอส่งเป็นเอกสารเหมือนเดิมได้ไหมจะได้เก็บหลักฐานไว้ตรวจสอบและป้องกันการตกหล่น เอายังไงล่ะทีนี้อ่ะ มีการโพสต์ข้อความด้วยบอกเว็บปภ.ล่มหยุดเช็คสถานะก่อนอยู่แน่งๆคืออยู่นิ่งๆ อย่ารีบหาข้อมูลที่ให้เป็นความจริงไม่ขี้หกไม่โกหกเทศบาลได้เบี้ยทุกคนแน่ อ่านแบบภาษากลางไปแล้วกันนะเดี๋ยวอ่านไม่ถูกขอโทษค่ะแต่ตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่ได้รีบคีย์ข้อมูลก่อน ค้างอีกแล้วไม่พักทำอะไรแล้ว อ๋อไม่ ค้างอีกแล้วไม่เป็นอันทำอะไรแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้เงินเอาช่วยกันหน่อยนะพี่น้อง เนี่ยเอายังไงดีอะ
ช่วยตะ
ตะช่วยช่วยตะช่วยอย่างเงี้ย
แรงใต้ก็ช่วยใต้
พี่พูดได้ไหมเพราะว่าภรรยาพี่คนใต้ไม่ใช่หรอ
ฟังได้แต่พูดไม่ค่อยได้ อันนี้ท่านผู้ชมยังบอกเลยน้องพูดสำเนียงออกถูกแล้วด้วย แขบ
แคบอ๋อหนูพูดถูกแล้วเหรอ
แขบ แขบแต่สะกดขอไข่น่าจะถูกแล้วเพราะคนใต้อันนี้เขาสะกดเองเนี่ย
อ๋อ
คนใต้สะกดเองนี่ใช่ไหม
อยู่แหมตรงนี้เรา
ไม่ต้องแขบไม่ต้องแขบ
ต้องให้เชอรี่มาช่วยอ่าน
น้องเชอรี่บันเทิงไทยรัฐใช่ไหม
เชอรี่อยู่สุราษฎร์ อยู่แน่งๆอย่ารีบหาข้อมูลที่ให้เป็นความ